Eula เหอะ Eula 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 เว้ย Eula เว้ยเฮ้ยทองซ้ำอะไรวะอะไรวะ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับ Jane Worldwide Gaming นะฮะ โอ้โห มีไกด์แล้วว่ะ เปิดปุ๊บไกด์ปั๊บเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไกด์ของ Eula นะฮะ แบบ basic ก่อนนะฮะ โดยพื้นฐานนะครับ เข้าใจ skill นะครับ เข้าใจกลุ่มดาวของตัวละครก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ปลดกลุ่มดาวกันอีกทีนึงนะฮะ ว่ากลุ่มดาวเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ก็จะขออนุญาตอัดคลิปยาวๆ แล้วตอนนี้คือเป็นจาก live stream ด้วยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยก็คนทาง Facebook เนี่ยก็ดูไปพร้อมกันเลยนะฮะ โอเคครับ มานะฮะ อย่างที่เรารู้กันนะฮะ Eula เนี่ยนะฮะเป็นตัวละครนะครับในตระกูลหนึ่งของมอนสเตดนะครับ นั่นคือตระกูลลอเรนซ์นะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยลอเรนซ์เนี่ยเป็นตระกูลที่เคยเป็นตระกูลใหญ่ที่ปกครองมอนสเตดนะครับ มันจะมีตระกูลของจีนนะครับ
騎士と貴族のしきたりは似ているわ。
ตระกูลของดีลุกนะฮะแล้วก็เป็นตระกูลของ
ただ、騎士は小難しいところが簡略化されているの。
Eula นะครับ ตระกูล Eula ในชื่อตระกูลลอเรนซ์นะครับ ซึ่งตระกูลลอเรนซ์เนี่ยปกครอง คนในมอนสเตดเนี่ยด้วยความหวาดกลัวนะครับ ด้วยความหวาดกลัวด้วยความเหมือนเป็นเผด็จการนะครับ ใครสั่งอะไรก็คือต้องทำนะฮะ ใครผู้หญิงคนไหนสวยนะคะลอเรนซ์สามารถเอามาแต่งงานคนในตระกูลได้ทันทีนะครับ แล้วก็จะมีการค้าทาสต่างๆเนาะ ก็จะมีเนื้อเรื่องเบื้องหลังเบื้องลึกมากๆก็คือเกี่ยวกับว่า มีกลุ่มนะครับ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นชาวธาตุไฟนะครับ เป็นชาวเผ่าไฟนะครับล่อนเล่มาที่มอนสเตดแล้วก็มาเป็นทาสนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเวเนซ่าในตอนนั้นเนี่ยคือเป็นทาสในมอนสเตดนะครับ แล้วพออยู่ไปอยู่มาเนี่ยก็คือมีการปลดแอกมอนสเตดนะครับออกจากการปกครองของพวกลอเรนซ์นะฮะ ซึ่งเวเนซ่าเนี่ยก็ทำการต่อสู้กับมังกรเออร์ซ่านะครับ แล้วก็ทำการปลดแอกคนมอนสเตดออกจากการปกครองของระบบขุนนางนั่นเองนะครับ แล้วก็เวเนซ่าก็เลยกลายเป็นวีรบุรุษหนึ่งของมอนสเตดนะฮะ แล้วขึ้นไปอยู่ที่เซเลสเชียนะฮะ ซึ่งลอเรนซ์เนี่ยนะครับก็มีลูกหลานนะครับ ลูกหลานชื่อ Eula นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยนะครับลอเรนซ์เนี่ยเสื่อมเรื่องของชื่อเสียงลงไปแล้ว
貴族たちの古いしきたりなんて
นะครับเสื่อมเรื่องของชื่อเสียงลงไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ
聞き流してちょうだい。
ก็คือกลายเป็นแบบ
いつか私みたいに
เวลาใครก็ตามที่อยู่ในมอนสเตดเนี่ยเจอ Eula ก็จะบอกว่าอียูล่าเหรอ
何百条ものしきたりを暗記させられても本気にしなくていいから。
อีอะไรอย่างเงี้ย แบบคนบาป คนเลว ตระกูลคนเลวอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งจริง Eula บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่คนเลว ฉันเป็นคนดี ฉันแค่เพียงแบบมีสายเลือดของคนในตระกูลนี้เท่านั้นเองนะฮะ ก็เลยพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อปลดตัวเองออกจาก ตราบาปนี้นะฮะ ก็เลยเข้าร่วมกับกองอัศวินฟาวเนียสนั่นเองนะครับผม อันนี้คือคร่าวๆประวัติคร่าวๆนะฮะ มาดูกันนะครับ ตัวของ Eula นะครับเป็นตัวละครผู้หญิงนะฮะธาตุน้ำแข็งดาบใหญ่นะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นดาบใหญ่ไหมฮะ เห็นดาบใหญ่ไหม เห็นดาบชัดไหมฮะ หรือเห็นไม่ชัดแต่พี่ซูมให้เห็นดาบชัดไหมฮะ โอ้นะ ดาบสวยนะฮะเห็นดาบชัดไหมฮะดาบชัดอยู่นะนะครับก็ไปดู stat กันดีกว่านะครับตัวละคร Eula เนี่ยเติบโตเป็นเรื่องของความแรง cri นะครับฉะนั้นความแรง cri จะค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ ต่อมานะครับถือดาบเป็นดาบใหญ่นะฮะนี่เดี๋ยวไปดูเรื่องของพรสวรรค์ก่อนนะครับพรสวรรค์เนี่ยอันที่1คือเป็นการตีธรรมดาทั้งหมด5ครั้งนะครับจะเป็น1 2 3 3 4 5 5นะครับ1 2 3 3 4 5 5นะครับซึ่ง Eula เนี่ยถือเป็นตัวละครที่มี base เรื่องของ Attack เนี่ยสูงอันดับต้นๆเลยนะครับน้อยกว่า เซียวแค่ประมาณ6หน่วย6หรือ7หน่วยแค่นั้นแหละนะครับน้อยกว่าเซียวนิดเดียวเองนะฮะแล้วก็เป็นตัวละครที่มี damage การโจมตีปกติค่อนข้างสูงนะครับผมเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งก็จริงแต่ทำมาเพื่อเล่นกายภาพนะครับเพราะว่า buff ทุกอย่าง skill ทุกอย่างเนี่ยจะแรงด้วยกายภาพทั้งหมดเลยนะครับผม อันนี้คร่าวๆนะฮะต่อมานะครับ skill E นะครับ Ice Tide Vortex นะฮะ Ice Tide Vortex เนี่ยมันจะมี2ส่วนนะครับคือส่วนที่เป็น skill กับส่วนที่เป็น stack หรือ buff นะฮะ ส่วนที่เป็น skill เนี่ยก็มี2โหมดนะครับคือโหมดกดธรรมดากับโหมดกดค้างนะครับถ้าเรากดธรรมดานะครับจะเป็นการฟันเป็นน้ำแข็งออกไปนะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหายน้ำแข็งนะฮะโดยนะครับ ถ้าเกิด Eula นะครับกดค้างเนี่ยก็จะเป็นการสร้างความเสียหายน้ำแข็งเป็นวงกว้างคือกว้างกว่านั่นเองนะครับแล้วก็มี damage ที่สูงกว่าทีนี้เนี่ยเวลาเรากดธรรมดาเนี่ยนะครับมันจะได้ stack ขึ้นมา1 stack เรียกว่า Grim Heart นะฮะ stack Grim Heart เนี่ยก็ทำให้ Eula เนี่ยต้านทานการหยุดชะงักได้มากขึ้นคือโดนตีกระเด็นได้น้อยลงแล้วก็ป้องกันได้มากขึ้นนะครับซึ่ง stack เนี้ยสามารถเก็บได้สูงสุดคือ2 stack นะครับคือ2 stack นั่นเองนะครับโดย1 stack เนี่ยจะได้ทุกๆ 0.3 วินาทีแปลว่าตี1ครั้งต่อให้โดน monster 2ตัวก็ได้แค่1 stack นั่นเองเพราะมันมีเรื่องของ cooldown อยู่ 0.3 วินาทีนะครับ สรุปก็คือมีกดธรรมดากับกดค้างนะครับกดธรรมดาจะได้ stack นะครับครั้งละ1 stack มากสุดคือ2 stack นะครับและเมื่อกดค้างปุ๊บนอกจากจะทำ damage ความเสียหายเป็นวงกว้างแล้วยังสามารถใช้ stack ของตัวเองได้นะครับโดย stack ที่ใช้ไปเนี่ยจะไปลดความต้านทานกายภาพและความต้านทานน้ำแข็งของศัตรูด้วยนะครับโอเคปะ อ่ะนะครับก็คือประมาณนี้นะฮะอ่ะต่อมานะครับ skill อ่ะดู damage นิดนึงนะฮะ damage ก็คือความเสียหายเมื่อกดที่เลเวล6นะฮะ205นะครับกับกดค้างคือ344นะฮะแล้วก็จะมีความเสียหายของ Ice World Brand ก็คือดาบจาก stack นั่นเองนะครับ1 stack ก็134ถ้า2 stack ก็คือ268นั่นเองนะครับคือประมาณนี้แล้วก็จะมีแล้วก็ Grim Heart เนี่ยจะเพิ่มเรื่องของพลังป้องกันได้นะครับต้านการหยุดชะงักแล้วเมื่อเรากดค้างปุ๊บเนี่ยจะมีการลดต้านทานกายภาพกับต้านทานน้ำแข็งด้วยนะฮะโอเคไหมฮะโดยระยะเวลาการลดเนี่ยคือประมาณ7วินาทีจะเห็นว่าสั้นมากแต่พอดีกับ skill ulti เลยนะฮะ แล้ว cooldown ก็ไม่เยอะครับ cooldown แค่4วิเองถ้ากดธรรมดานะแต่ถ้าเกิดเป็นชาร์จโจมตีจะเป็น cooldown 10วิตรงนี้ต้องจำไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว passive พี่จะมาอธิบายนี้อีกทีหนึ่งนะ ต่อมาสกิล Q หรือสกิล ulti นะครับ ชื่อว่า Glacial Illumination นะครับ Glacial Illumination เนี่ยนะครับ มันจะมี 2 ส่วน คือส่วนที่เป็น damage น้ำแข็งนะครับ กับส่วนที่เป็น damage กายภาพนะฮะ ส่วนที่เป็น damage น้ำแข็งคือตอนปาดนะครับ เปิดสกิลปุ๊บพอปาดปุ๊บเนี่ยจะได้ damage น้ำแข็งเลยนะครับ แล้วพอได้น้ำแข็งปุ๊บเนี่ยเห็นไหมความเสียหายสกิลอันนี้คือ damage น้ำแข็งนะครับ ส่วน damage กายภาพเนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อมันจะมีดาบแห่งแสงขึ้นมา 1 อัน ชื่อว่า Light Sword Fall Light Fall Sword นะฮะบุยนะพูดผิด Light Fall Sword ขึ้นมาที่หลัง โดย Light Fall Sword เนี่ยจะอยู่ในสนามได้นาน 7 วินาทีนะครับ แล้ว Light Fall Sword เนี่ยมันทำงานยังไงล่ะพี่ Light Fall Sword เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนเป็นการเก็บ stack ครับ เมื่อไรก็ตามที่ Eula นะครับโจมตีปกติใช้สกิล E หรือใช้สกิล Q ก็ตามนะครับ จะเป็นการ stack ให้กับดาบ Lightfall นะครับ ก็คือจะสม stack ไปบุ๊บปั๊บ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 นะฮะ โดยมี cooldown คือ 0.1 วินาที เก็บได้สูงสุดคือ 30 stack เก็บได้สูงสุดคือ 30 stack อ่ะพี่ แล้วแต่ละ stack มันช่วยอะไรล่ะ อ่ะ มาดูกันตรงนี้นะครับ ความเสียหายพื้นฐานของดาบ Lightfall อันนี้คือดาบ Lightfall เมื่อไม่มี stack เลยคือ0 stack คือ 725% นะครับ แต่ถ้าดาบ Lightfall ที่มี stack ก็คือเอา 148.2 อันนี้ที่เลเวล 10 คือสูงสุดนะ คูณกับจำนวน stack ถ้ามี 10 stack ก็ประมาณ 1,500 20 stack ก็ประมาณ 3,000 ถ้า 30 stack ก็ประมาณ 4,500 ฉะนั้น 4,500 นี้จะมาบวกกับ 725 ก็เป็นเท่าไหร่ฮะ ก็เป็น 5,200 กว่านะครับ อันนี้กรณีที่เก็บได้ 30 stack นะ แต่ในความเป็นจริงนะครับ ตัวละครนี้อาจจะเก็บได้ไม่ถึงถ้าคุณไม่ใช่ C6 นะ เพราะว่ามันมีเวลาในการเก็บ stack แค่ 7 วิเท่านั้น ฉะนั้นใน 7 วิเนี่ยคุณต้องตีธรรมดาชาร์จโจมตี แล้วก็ใช้สกิล ulti เนี่ยเพื่อให้ได้ stack มากที่สุดนะ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ attack speed หรือความเร็วการโจมตีของ Eula เนี่ยมีผลกับการเก็บ stack ด้วยนะครับผมอ่ะ ทีนี้ดาบจะระเบิดเมื่อไหร่ครับ 2 กรณีครับ 1 คือดาบจะระเบิดก็ต่อเมื่อนะครับเปลี่ยนตัวละครออกนะครับก็คือเปลี่ยนจาก Eula ไปเป็นตัวอื่น ดาบจะระเบิดทันทีนะครับโดยไม่ครบ 7 วิก็ได้ หรือพอครบ 7 วิดาบก็จะระเบิดนั่นเองนะครับสรุปนะครับสกิล Q มี 2 ส่วน คือส่วนของการปาดเป็นน้ำแข็ง กับส่วนของกายภาพที่เป็นดาบข้างหลังเวลามันระเบิดนั่นเองนะครับซึ่งดาบกายภาพเนี่ยก็มี 2 ส่วน คือเป็น damage base ปกตินะครับกับ damage ต่อ stack เข้าใจปะนะฮะ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับเรื่องของ Passive หรือสกิลติดตัวนะครับ Passive อันที่1เนี่ยนะครับเมื่อกดค้างเพื่อปล่อยสกิล Ice Tide Vortex คือกดสกิล E ค้างนั่นแหละนะครับหากใช้เอฟเฟกต์2 Grim Heart ก็คือมี stack 2 Grim Heart นะครับและใช้สกิล E นะครับ สกิล E ค้างนะ จะสร้าง Shatter Lightfall Sword Shatter Lightfall ก็คือเป็นเศษดาบ อันนี้ไม่เกี่ยวกับสกิล Q นะครับ ไม่เกี่ยวกับสกิล Q นะ อันนี้คือดาบพิเศษที่มันสร้างขึ้นมานะครับ Shatter Lightfall Sword ไม่ใช่ Lightfall Sword นะครับ อันนี้เป็นแค่เศษดาบนะฮะ ซึ่งเศษดาบเนี่ยนะครับ จะสามารถระเบิดได้ทันที และสร้างความเสียหาย 50% ของพื้นฐานของ Lightfall สกิล Q สมมุติครับ Lightfall ของพี่มีพื้นฐานคือ 725 นะครับเขาจะ25 ฉะนั้นเนี่ยนะครับ แต่ดาบแต่ละอันนะครับ ดาบแต่ละอันนะครับ จะสร้าง damage ได้ 50% นะครับ ก็คือ 745 หาร 2 ก็คือประมาณ 300 เท่าไหร่นะ 3อะไรนะ725 362.5 อ่ะ ประมาณ 362 นะครับ ก็จะเป็นต่อ 1 เล่มนั่นเองนะครับ แต่ถ้า อ๋อ ก็คือได้ครึ่งหนึ่งก็คือ 362 ครับ ก็คือมี2 stack ก็คือได้ 362 แค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค สรุปก็คือถ้าเราเกิดเรามี passive นี้ปุ๊บ กด E ค้างนะครับ เราจะได้ Shatter Lightfall Sword ขึ้นมา สร้างความเสียหายได้ 50% ของสกิล Q ที่เป็น base นะ base คือไม่รวมอะไรครับ คือไม่รวมเรื่องของ stack นะ โอเคปะอ่ะ ต่อมาครับ ต่อมา passive ที่ 2 เมื่อใช้ Glacial Illumination หรือสกิล Q นะครับ จะ reset cooldown ของสกิล E ทันที และมอบ Grim Heart ให้ 1 stack ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตัว Eula เนี่ยออกแบบมาให้เล่นแบบนี้ครับ กดสกิล E ปึ้ง 1 ครั้งได้ 1 stack กดสกิล Q ปึ้ง 2 ครั้ง ปึ้งก็เป็น 2 stack นะครับ เพราะนี่ไง passive บอกว่ามันจะให้เรื่องของ Grim Heart ด้วย ฉะนั้น E 1 ครั้ง Q 1 ครั้งก็ได้เป็น 2 stack โอเคปะทีเนี้ยพอกด Q เสร็จปุ๊บให้กด E ทันที เป็น E ค้างทันทีนะครับ ก็จะได้เป็นทำไมครับ ก็จะได้เป็น2 stack บวก E ค้างถูกไหมก็จะเป็นการระเบิดแบบยิ่งใหญ่นะครับของสกิล E นั่นเองนะครับ ซึ่งที่พี่บอกว่า เอ๊ะ พี่ครับทำไมมันลดต้านทานได้ 7 วิล่ะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าดาบ Lightfall ของ Q เนี่ยอยู่ได้ 7 วิถูกปะพอ 7 วิเสร็จปุ๊บกดตรงนี้นะครับ มันก็จะได้อีกเท่าไหร่ 7 วิถูกไหมสมมติเหลือเป็นวิหนึ่งนะฮะ มันก็จะเป็นช่วงที่เวลาที่ดาบจะระเบิดได้พอดี นี่คือ combo ของ Eula ครับ E ธรรมดากด Q แล้ว E ค้างนะครับ E ธรรมดากด Q แล้ว E ค้าง แล้วก็ตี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 เพื่อเก็บ stack รอ 7 วิแล้วมันก็บึ้มนะฮะ get ปะอ่ะเดี๋ยวพี่ไปเล่นให้ดูอีกทีนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาใช้สกิลกันก่อนนะครับ อ่ะนะครับ อันนี้คือการตีธรรมดานะครับ จะเป็น 1 2 3 3 4 แล้วก็ 5 5 นะครับ แบบนี้นะ 1 2 3 3 4 5 5 นะครับ นี่คือการตีธรรมดานะครับ ถ้าเป็นชาร์จโจมตีหลักก็คือเหมือนพวกดาบใหญ่ทั่วไปเลยนะครับ 1 2 ตึ๊บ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 ตึมนะฮะ ก็คือเหมือนดาบใหญ่ทั่วไปนั่นเองนะครับ ต่อมาครับสกิล E นะครับสกิล E ก็คือถ้ากดธรรมดาครับก็จะเป็นการปาดแบบนี้นะครับ
わめきなさい。
อันนี้กดธรรมดานะครับจะ cooldown 4 วินะครับแล้วก็คือปาดไปข้างหน้านะครับถ้าโดน monster จะได้ Grim Heart 1 stack นะครับโอเคเดี๋ยวลองไปเล่นเลยดีกว่านะครับ ไปเล่นแบบ basic basic เลยนะฮะ
岩山八九。
นะฮะแล้วตอนนี้พี่จะมาลอง skill กับ monster นะฮะปาดนะฮะ นะฮะฉะนั้นเนี่ยดูบนหัวเนี่ยถ้าเราปาด1ที
粉々よ。
เห็นไหมฮะจะมีดาบเล็กๆขึ้นบนหัว Eula เห็นมองทันไหม นะครับถ้าปาด2ทีก็จะเป็นดาบ2อัน
結束せよ。早く。
เห็นไหม ไม่ทันเนาะ <laughs> แล้วถ้าเกิดกด E ค้าง
ジャッジメント。
ปึ้งปึ้ง เห็นไหมฮะจะมีดาบลงมาช่วยโจมตีด้วยนะครับแต่ว่า cooldown จะนานขึ้นเวลากด E ค้างนะครับ โอเคขออนุญาตใส่กรอบนะฮะ
剣女盤石。はっ。
โอเคมา Eula นะครับตีธรรมดา
粉々よ。
1ทีนะฮะก็จะได้1 stack นะครับตีธรรมดา2ทีนะครับก็จะได้2 stack เห็นป่ะจะมีดาบเป็นดาบไขว้ขึ้นบนหัวนะครับแล้วพอกด E ค้าง
砕け散れ。
เห็นไหมจะมีดาบลงมาช่วยโจมตีแบบนี้นะฮะ นะครับไอ้ดาบที่ลงมาเนี่ยมันเรียกว่า Shatter Life Fall Sword นะมี damage เป็นครึ่งหนึ่งของ skill ulti ที่เป็น base นะฮะ ทีนี้ combo คืออะไรฮะเดี๋ยวขอเก็บ stack แป๊บหนึ่งนะฮะ
早く。
combo ก็คือกด E E ค้างแล้วก็กด Q นะฮะ อยู่ไหนวะ มาเร็ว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  ใครก่อนนะมานะครับกด
岩山八九。
E นะครับกด
粉々よ。
Q
走行の
ปึ้งแล้วกด E ค้างนะครับ
ジャッジメント。
เห็นไหมจะมีดาบมา2เล่มมาช่วยตีแล้วนี้เราก็เก็บ stack ครับเก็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 บแล้วดาบข้างหลังนี่จะระเบิดออกมาครับ แบบนี้นะฮะพอดีว่าไม่เห็น damage ดาบเลยเว้ยพอ monster ตายก่อน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปลอง combo อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับกับอะไรดีกับลูนการ์ดแล้วกันนะแต่ว่าลูนการ์ดเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีเรื่องของ ป้องกันกายภาพค่อนข้างเยอะนะฮะอาจจะ damage ไม่พุ่งพล่านมากนะครับ โอเคมาลองดูนะครับ อันนี้ลอง skill ปกติของ Eula นะครับ
岩山八九。
เดี๋ยวขอเก็บ อนุธาตุให้ Eula ก่อนนะปึ้งนะฮะ
結束せよ。
อันนี้คือตีธรรมดานะครับจะมีดาบขึ้นบนหัว1อันนะครับ ดาบขึ้นหัว2อันเห็นป่ะเห็นดาบบนขึ้นหัว2อันไหมโอเค แล้วถ้ากดค้างนะครับก็จะเป็นการเรียกดาบมาโจมตี
目には目を。
โอ้นี่คือ damage แค่ครึ่งเดียวนะทุกคนนี่คือ damage แค่ครึ่งเดียวจ้า นะครับต่อมา combo นะฮะกด E 1ครั้งนะครับ
粉々よ。なかなか
กด Q
兵糧のようにうなれ。
นะครับกด E ค้าง แล้วก็ตี นะครับอู้ตายก่อนตายก่อนลองรอดาบระเบิดแล้วกันไม่เก็บ stack นะรอดาบระเบิดอย่างเดียว7วิ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือจะมี damage ดาบขึ้นมานั่นเองนะครับแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือ Eula นะครับแต่จริง damage ได้มากกว่านี้นะแต่เมื่อกี้พี่เก็บ stack ไม่ทันว่ะ monster มันโหดเกินนะ ก็คือดังต่อไปนี้แล้วกลุ่มดาวล่ะครับพี่กลุ่มดาวมันเป็นยังไงล่ะฮะ มาดูกันนะฮะ ตอนนี้คือพี่ยังไม่ได้เปิดกลุ่มดาวนะฮะ เพราะว่าจะเก็บไว้ก่อน ตอนนี้พี่มี C5 แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงจะมี C6 ฮะ <laughs> ใจเย็นนะฮะ อ่ะ มาดูกันนะครับ C1 นะครับก็คือหลังจากใช้สกิล E เนี่ยนะครับ หลังจากใช้สกิล E เนี่ยนะครับ จะเพิ่มความเสียหายกายภาพของ Eula 30% นะครับ นะฮะ และทุกการสูญเสีย Grim Heart 1 ชั้นเนี่ยจะเพิ่มระยะเวลาต่อเนื่องไปอีก 6 วิ สูงสุดไม่เกิน 18 วิ ฉะนั้นยิ่งมี Grim Heart เยอะก็ยิ่งสามารถต่อเรื่องของอะไรนะ ต่อเรื่องของ buff ตัวนี้ได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ C2 ก็คือจะทำให้ลดเวลา cooldown ของการกดค้างของ Ice Vortex เท่ากับ cooldown ของการกดปกติ ฉะนั้นเนี่ยเดิมเนี่ยนะครับ ถ้าใครไม่มี C2 นะ กดปกติคือ 4 วินะครับ ถ้าเกิดว่ากดค้างคือ 10 วินะครับ แต่ถ้าเกิดมี C2 กดปกติก็ 4 วิ กดค้างก็ 4 วิ ฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเลี้ยง stack ได้ดีขึ้น ทำให้เราสามารถเลี้ยง stack ของกายภาพได้ดีขึ้น แล้วก็เก็บ stack Grim Heart ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำ damage โดยรวมได้ดีขึ้นด้วยนะครับ นี่คือ C2 ฉะนั้นที่พี่บอกเสมอว่า C1 อ่ะมันทำให้แรงขึ้น ถ้าใครกลับไปดูคลิปเก่าๆ พี่ตอน EP 10 EP 11 นะครับ ใน Facebook Page JaneVV Gaming นะ พี่จะบอกว่า C1 เนี่ยทำให้มันแรงขึ้นก็จริง แต่ C2 อ่ะทำให้มันเล่นสนุกขึ้น คือเพราะว่ามันใช้สกิล E ได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ C3 ก็ทำให้สกิล Q แรงขึ้นนั่นเองนะพอเพิ่มเลเวลของสกิล Q C4 อันนี้ไม่ได้ค่อยมีประโยชน์มากสำหรับพี่นะ เพราะว่ามันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 25%สำหรับ monster ที่มีพลังชีวิตเนี่ยต่ำกว่า 50% นะครับ อาจจะไม่ได้เห็นผลชัดมากนักเนาะ เพราะว่ามันต้องรอ monster เลือดน้อยกว่า 50%ก่อนนะฮะ ส่วน C5 นะครับ จะเป็นเรื่องของการเพิ่มเลเวลสกิล E นะครับ ก็เพิ่ม damage ไปนะครับ ส่วน C6 โคตรเทพฮะ พี่บอกเสมอว่าการเก็บ stack ของ Life For เนี่ย ปกติจะเก็บได้เต็มที่คือ 30 stack แต่ถ้าเราเป็น C0 หรือ C5 ก็ตามเนี่ยที่ไม่ใช่ C6 นะครับ เก็บจริงๆจะได้ประมาณไม่เกิน 15 stack เพราะมันไม่มีเวลาที่จะเก็บครับ มันมีเวลาแค่ 7 วิ แต่ถ้าคุณมี C6 ครับ มา C6 เนี่ยก็คือ Life For นะครับ ซอที่สร้างขึ้นโดยสกิล Q เนี่ย จะได้รับพลังงานขึ้น 5 ชั้น คือพอกดสกิล Q ปุ๊บเนี่ยนะครับ ดาบแม่งเก็บได้ละ5อันนะฮะ แล้วก็ในขณะที่โจมตีปกติใช้สกิล E นะครับหรือสกิล Q ก็ตามเนี่ยนะครับ จะได้สะสม stack เพิ่มนะครับอีก 1 ชั้น โดยโอกาสสะสมเนี่ยอีก 50%ฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ Eula เนี่ยสามารถมีโอกาสเก็บ stack ได้ครบ 30 stack ด้วยวิธีนี้ get ปะ สมมุติว่าถ้า Eula เนี่ยน้องเมื่อกี้น้องไปเล่นในดันใช่ไหมบางคนไปเล่นตัวฟรีมานะฮะ เล่นตัวฟรีที่เขาให้ลองเล่นเนี่ย สมมุติเราทำ damage ได้ 100,000นะครับ100,000นี่คืออาจจะประมาณ 12 stack 13 stack นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมี C6 เนี่ย damage คุณทะลุไปเลยครับ 3-4 แสน นะฮะ เพราะว่ามันแบบมันสามารถเก็บ stack ได้มากขึ้นถึง 2 เท่า นี่คือความอลังการของ C6 คือโคตรเทพ แต่ถามว่า C6 เปลี่ยนสไตล์ play ไหม ไม่ พี่มองว่าตัวที่เปลี่ยนสไตล์ play คือ C2 เพราะถ้าเราสามารถกวาด E ได้บ่อยมากขึ้น กวาด Q ได้บ่อยมากขึ้น เราก็จะเก็บ stack ได้ดีมากขึ้นฉะนั้นพี่มองว่า C2 เนี่ยเล่นแล้วสนุกนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ E ใช้ Q ได้บ่อย กลุ่มดาวที่ 1 ก็สามารถเลี้ยง stack ของกายภาพได้บ่อยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือกลุ่มดาวแต่พี่ยังไม่ปลดนะฮะพี่จะขอเอา C0 ไปเล่นให้น้องดูก่อนนะฮะไปเดี๋ยวเราไปลอง C0 ที่ Abyss กันดีกว่าทุกคนโอ้โห อ่ะนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปนะครับพี่ขออนุญาตดูเรื่องของ Artifact นิดนึงนะครับ Artifact ของ Eula นะครับก็คือใส่เหมือนตัวละครที่ตีเป็น DPS ปกตินะครับนะฮะก็คือใส่เป็นเป็นนี่นะฮะใส่เป็นเซตก็คือดอกไม้พลังชีวิตอยู่แล้วนะฮะ ขนนกพลังชีวิตอยู่แล้วนะพลังโจมตีอยู่แล้วนะครับแล้วก็นาฬิกานะครับก็ใส่เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เรื่องของถ้วยนะครับใส่เป็นเรื่องของโบนัสกายภาพนะฮะส่วนหมวกก็ใส่เป็นเรื่องของความแรง cri นะครับผมซึ่ง ออฟลองที่เราหาเนี่ยก็คือหาเรื่องของอัตรา cri พลังโจมตีความแรง cri เหมือนตัว DPS ปกตินะครับเหมือนตัว DPS ปกติเลยคุณจะใส่เซต4เพลก็ได้จะใส่เซตเป็น2เพล2 Blood ก็ได้นะครับหรือจะใส่เป็น2เพล2 Gladiator หรือ2 Blood 2 Gladiator ก็ได้แต่เซตที่ให้ damage มากสุดคือเซต4เพล นะครับให้คือ4เพลแต่ข้อเสีย4เพลคืออะไรครับ4เพลนี่คือคุณจะต้องเก็บ stack นะครับอ่านดีๆนะเมื่อใช้ skill ธาตุโจมตีศัตรูนะครับ เอฟเฟกต์นี้จะคงอยู่เป็นเวลา7วิและซ้อนทับสูงสุด2วินะครับเมื่อครบสุด2ชั้นเมื่อครบ2ชั้นปุ๊บจะ เพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นอีก 100% นะครับ 100% ดังนั้นเนี่ย1 stack ก็คือได้ Attack เพิ่ม9 2 stack ได้ Attack เพิ่ม18นะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันซ้อนทับได้ครบหรือมีเรื่องของ buff ขึ้นมาเนี่ยจากเดิมเนี่ยตอน2เซตเป็น25นะใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ฮะ กลายเป็น50สรุปคือมันทำได้สูงสุดคือกายภาพ 50% บวกกับ Attack เปอร์เซ็นต์อีก 18% นั่นเอง นะครับนี่คือสิ่งที่มันทำได้โอเคนะครับ อันนี้คือเท่าที่พี่จะหาได้คือมันเกลือมากเว้ยดันเนี้ยมันเกลือมากนะฮะ stat ตอนนี้ Eula พี่คือประมาณนี้ฮะ พลังโจมตีนะครับ 2,500 นะครับ 2,500 3 2,500 ก็คือ 2,600 ประมาณนี้นะครับก็คือประมาณ 150% นะครับอัตรา cri 37 นะครับแล้วความแรง cri 190 ฟื้นฟูพลังงาน 110 นะฮะทีนี้ตรงนี้ทำไมพี่ใช้อัตรา cri น้อยจังเพราะพี่เล่นเซตเป็น 2 น้ำแข็งนะครับ2น้ำแข็งนี้จะได้เรื่องของcritical เพิ่มนะครับอีก 50% อีก 15% นะครับร่วมกับ buff ของ Eula buff ของโรซาเลียนะครับที่ให้ cri อีก 30% โทษครับ15บวก15เป็น30ฉะนั้นเนี่ยนะครับ cri โดยรวมหากมาเป็นเซตของทีมเนี่ยก็คือประมาณ 67% นั่นเองนะครับ ตามนี้ส่วนตอนนี้นะครับเรื่องของโบนัสความแข็งกายภาพก็คือ104นะครับ104นะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวมันจะไปมีเรื่องของได้ buff อีกก็ประมาณ120 130ได้นะจ๊ะ นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปลองเล่น C0 กันที่ Abyss กันดีกว่าทุกคนนะฮะ มานะครับชั้นที่1นะฮะอันนี้เป็นการ test Eula C0 นะครับพร้อมกับเล่นไปด้วยกันเลยนะฮะโดย step ที่พี่จะเล่นนะครับเหมือนที่พี่บอกนั่นเองพี่จะเน้นการเก็บ skill ulti ให้ได้นะครับแล้วกด skill E 1 ครั้งแล้วกด Q นะครับแล้วกด E ค้างแล้วก็ตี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 เราดาบระเบิดพอดาบระเบิดปุ๊บพี่จะเปลี่ยนตัวอื่นมาเล่นแทนนะครับอ่ะไป
私とセピロス剣術について学びたい？一人前になった君に復讐するのも。
มา
いざ
สวัสดีจ้า
難攻不落、
มานี่สิจ้าทุกคนนะฮะ
天道万象。
เทนโดบันโชนะฮะ
姿を見せよ。
นกมานะครับ
許さない。眠るなよ。
มานะครับกด
わめきなさい。
E นะครับ
よっ、
กด Q
走行の恩。それ、
กด E เฮ้ย
粉々よ。
พลาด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 
へい。
ทันไหมอุ้ยไม่ทัน
よっ。
โอ้โหตีโคตรแรง 17,000 ทุกคน 17,000 จุกๆไปเลย
新天道地、
影のカラスが言うや思。
天道
เทนโดบันโชตีธรรมดา
ここにあり。
17,000 แม่เจ้า ปึ้งนะฮะฟาดนะฮะเนี่ยเก็บ1
わめきなさい。
stack นะฮะ โอ้โห monster กูไม่ได้ระเบิดเลย
やっ。へい。
あたいの最強の音を聞け。
燃えろ、全力攻撃だ。
早く投降しなさい。結束せよ、走行の恩。やっ。はっ。
岩山八九。
創生。はっ。眠るのよ。結束せよ、兵糧のようにうなれ。やっ、それ。目には目を。ふっ。
やっぱり私がいなきゃダメだね。
せっかくのチャンスだ。本気を出して俺を楽しませてくれ。投降も一つの選択だよ。俺は敗者に優しいからね。
私を甘く。
砕け散れ。
少しは成長したようだ。
早く。
褒めてあげよう。
結束せよ。
私を甘く。
無駄だ。
わめきなさい。はっ、ふっ、やっ。それ、目には目を。
会議だけじゃダメだよ。
やっ、それ。
私を甘く。
狂乱のごとく。うん。
兵糧のようにうなれ。ジャッジメント。やっ、へい。はっ。
ที่ปิดคลิปตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์ต่อนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะทุกคนนะครับ สวัสดีครับ